มาซื้อวุ้นซอยแหน่จ้าพี่น้อง สุขสบายดีพี่น้องเด้อ มื้อนี้พบพ้อจอนนี่พี่น้อง อันนี้ก็มาเอาะอันเครื่อง เตรียมเครื่อง เฮาเตรียมเฮ็ดวุ้นไปขายจ้ะพี่น้อง มีไข่ มีน้ำตาล มีวุ้น มีเกลือ แล้วก็มีน้ำอันนี้จ้ะพี่น้อง นี่น้ำใบเตยเนาะ แล้วก็มีมะพร้าวจ้ะพี่น้อง อันนี้คือสิอ้อมเอาให้เป็นกะทิมะพร้าวนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้สิบ่ได้คั้น ตัวนี้สิเฮ็ดอ้อมไว้ต้มเอาเนาะ แล้วก็มาผงวุ้นใส่ ผงวุ้นใส่ลงไปเนาะ นี่ ใส่เกลือน้อยนึงจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป คน ก็สิคน คนใส่แล้วก็คนนั่นจนกว่ามันสิผงวุ้นละลาย น้ำตาลละลายจ้ะพี่น้อง คนรอระหว่างถ้ากะทิเฮาได้ที่เนาะ ได้ที่เฮ็ดกินได้เฮ็ดขายเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดลองเบิ่ง นี่จ้าพี่น้อง มื้อวานตัวนี้เอาไปขาย ขายเบิดเกลี้ยงบ่เหลือเลยจ้ะ ใส่กะทิลงไป กะทิก็บังเอิญว่าแช่ตู้เย็นไว้ดนนะพี่น้อง ก็เลยมันบ่ออก มันแข็งเนาะ นี่กะทิของเฮาก็ได้เริ่มได้ที่แล้วจ้า นี่พี่น้อง นี่ก็สิมาปรุงให้มันเย็นเนาะ บัดนี้เราค่อยมากรอง แล้วก็ค้างวุ้นเนาะ ขึ้นไฟคน คน คนไปเรื่อยจนกว่าวุ้นเฮาสิ น้ำมันสิเดือดเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮาบ่คนวุ้นเฮาสิเกาะโตเป็นก้อนจ้า คนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละพี่น้อง จนกว่าน้ำจะเดือดจ้า บัดนี้ก็มากรองน้ำกะทิน้ำมะพร้าวของเฮานั่นเองเด้อ บัดนี้นะ เฮาสิกรองแล้วก็สิปะไว้เย็นๆ แล้วตัวนี้จั่งสิมาค่อยทุบไข่ใส่ทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ นี่ กรองอันนี้ก็สิมันเย็นจั่งสิปั้นออกพี่น้อง แล้วก็น้ำกะทิของเฮาก็สิเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง นี่ก็เริ่มเย็นแล้วก็นี่ก็เทไข่ลงไปแล้วก็จะคน คนให้เข้ากันพี่น้อง ตัวนี้ใส่ไข่สามฟองพอดีเนาะ ที่จริงใส่สองฟองก็ได้พี่น้อง ตัวนี้ว่าสองฟองมันพอดี นี่คนๆเข้าไปจ้า พี่น้องจ้า น้ำของเฮาสิเปลี่ยนสีเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องเห็นบ่ เป็นสีเหลือง เป็นสีขุ่นๆของไข่เนาะ กะทิกับไข่จ้ะพี่น้อง คนเข้ากัน คนไปเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า บัดนี้เฮาก็มาใส่หม้อเลยเด้อ ป๊าด นี่จั่วลงไป ป๊าด ได้หลายเติบพี่น้อง ก็คน คนน้ำเดือดอีกจ้ะพี่น้อง ปะให้น้ำเดือดแฮงแล้วก็สิปรุงเด้อบัดนั้นจ้ะพี่น้องจ๋า ปรุงเอาไปให้มันเย็นแล้วก็ค่อยมาตักใส่จอกจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือสุกแล้วจ้า พี่น้องจ๋า เห็นบ่ นี่สีข้นๆ แล้วก็มาเตรียมจอกตักใส่จอกจ้าพี่น้อง นี่ บัดนี้ตัวนี้ก็สิมาตักใส่จอกเด้อ ตักไปทีละจอกก็สิเต็มจอกพุ้นละจ้ะ จนกว่าน้ำมันสิเบิด ถ้าเบิ่งตอนแข็งโตก็สิเป็นตากิน ตากินอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ หอมของใบเตยพี่น้องเอ้ย หอมใบเตย หอมกะทิ แซ่บหวานมันนัวจ้ะพี่น้อง แซ่บ มันได้รสชาติแบบว่าหวานๆ พี่น้อง หวานๆ แล้วก็ออกมันๆ หน่อยนึง แซ่บ อยู่นี่เฮ็ดเป็นคนมักกินหวานอยู่เลยพี่น้องเอ้ย หวานๆ ไปเลยจ้ะ นี่ก็คือเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ได้ทั้งหมดก็ 28 จอกครึ่ง อันนี้ก็คือมาเริ่มจะแข็งแล้วพี่น้อง แต่บ่แข็งเด้อ มันก็สิเริ่มข้นขึ้น ข้นขึ้นแล้วจ้ะ เห็นบ่ สีสันเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ ปิด บัดนี้ก็ทำการปิดฝาจ้า ปิดฝาแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น เห็นบ่พี่น้อง เวลาแช่ตู้เย็นก็เป็นสีแบบงามๆ เป็นตาแซ่บ นี่เริ่มแข็งแล้ว แล้วก็ไปขายจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอตัวไปขายก่อนจ้า สบายดี สวัสดีครับ